หนึ่งท่าไม้ตายของผู้หญิงนะคะ ที่ผู้ชายมักจะลืมไม่ลง หนึ่งท่าไม้ตายนี้ก็คือว่าอยู่ได้แม้ไม่มีเขา แต่ถ้ามีเขาก็ยิ่งดีมากขึ้นนั่นเอง หมายความว่ายังไง คือโค้ชเชมจะบอกว่าอย่าทำให้เขารู้สึกว่าตัวคุณนะคะขาดเขาไม่ได้ แต่จงทำให้เขารู้สึกว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่ถ้าจะมีเขาเข้ามาในชีวิต มันจะดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ถ้าจะมีความรักเข้ามาในชีวิต ชีวิตจะดียิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ พลังนี้นะ มันจะทำให้ mindset ของคุณเปลี่ยน และที่สำคัญคือมันจะทำให้คุณมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น มีอิสระมากขึ้น และก็มีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามมากขึ้น โค้ชจะบอกเลยค่ะ คุณจะมีแรงดึงดูดมากกว่าผู้หญิงที่ยอมทำทุกอย่าง เพื่อที่จะไม่ยอมเสียผู้ชายไป ไม่ให้ผู้ชายจากไปนะคะ เพราะว่าผู้หญิงเหล่านี้นะคะ มันจะทำให้มูลค่าในตัวเองลดลง ดังนั้นการที่คุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ได้แม้ไม่มีเขา แต่ถ้ามีเขาชีวิตยิ่งดีมากขึ้น จะทำให้คุณกลายเป็นผู้หญิงที่เขาอยากอยู่ใกล้คุณมากที่สุดนั่นเองค่ะ
สำหรับสาวๆหลาย
โอเคไหมคะคนนะคะที่กำลังคุยกับหนุ่มฝรั่งอยู่ แล้วมีปัญหาว่าสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้ พูดคุยภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง โค้ชเชมีคอร์สออนไลน์ค่ะ สื่อสารได้มัดใจฝรั่ง ที่จะช่วยสอนเนาะจับมือคุณเดินไปพร้อมกัน ทำให้คุณสื่อสารภาษาอังกฤษได้ พูดคุยภาษาอังกฤษได้นะคะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก โค้ชจะบอกนะ ในยุคนี้การแข่งขันสูงมาก ถ้าคุณไม่กระตุ้น ไม่เรียน ไม่พัฒนาตัวเอง คุณจะถูกทิ้งท้ายไว้ แล้วอาจจะไม่ประสบความสำเร็จกับหนุ่มต่างชาติเลย โอเคไหมคะ ใครสนใจเรียนติดต่อได้ที่แอทเอมค่ะ